ครับ
จะเรียกผมไม่ว่ารู้สึกเวลาเห็นแล้วแบบ
สวัสดีครับผมนายเกียรติกมลชัชวาลเลขที่สี่ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง
สูบเคลื่อนที่
เอฟซีด้วย
ว่าแล้วไอ้
ไทม์มิ่ง
ที
ทำไมมัน
ไดอะแกรม
ดีซีไปยังทีดีซี
นั่งใกล้ๆหาจังเลยวะอ้าว
นะครับ ที ดีซี
ทำไม
น่ารักจริงตั้งแต่กูก็เจ้า
ไปยัง
จังหวะดูดเริ่มต้น
แบบ
อัด ไอ ดีให้มี
ลิ้นไอดี
รอพี่ใหญ่นะ
ปริมาณ
เปิด
ผมบอก
น้อยลง
ก่อนที
แค่นั้นแหละ
ดี ซีสี่สิบห้า
แรงดันเพิ่มขึ้น
จริงปะ
จริงผมยอม
เรื่องนั้นต้องไม่ท้อง
เพื่อดูดไอ
เลย
ดีเข้ามา
จุดสิ้นสุดนะครับ
บอกว่า
ในกระบอกสูบ
ว่ากูไปไหนมา
สิ้นสุดจังหวะดูดลิ้นไอ
สิ้นสุด
ดี ปิดหลัง บี ดี ซี
แต่ผมยอมพี่ใหญ่จัดแบบ
ที่หัวเทียนจุด
สี่สิบ
ความที่
จุดประกาย
ห้า
รังเกียจอย่างเดียว
ไฟ
จังหวะ
แต่ละใครก็ไม่รู้
ประกายไฟ
อัด
แล้วบอกกูจะต่อยเลย
สี่องศาก่อน ที ดี ซี นะครับ
จังหวะ
เฮ้ยต้องชมเยอะๆเอาไว้
อัดลิ้นไอดี ปิดหลังบีดีซีห้าสิบห้า
ไอ้เชี่ยวันนั้นกูโดนยิงจริงถ้ากูเข้าไปนี่งานยาก
ลูกสูบเคลื่อนที่
ผมก็
จังหวะ
จาก
ไม่รู้ว่าเขาอยู่นะผมไปถึงแล้วเขาเรียกโอ๊ตอ้าว
ระเบิด เริ่มต้นที่หัวเทียนจุดประกายไฟ
ใคร
บี
องศาก่อน
พี่อาร์พี่อาร์
บีดีซี ไป ที ดีอี
เกิดการเผาไหม้ภายในห้องเผา
ไม่งานกูละเกมยาวไอ้เหี้ย
เพื่ออัด
รอดแล้วหลังแล้วนะใจ
เพื่อ
อัดไอดี
หาเด็ก
ให้มีปริมาณเล็กลงและดันแรง
แล้วมาคงมาเกิดไม่บอกผมด้วยนะ
ไป
ดันเพิ่มขึ้นสิ้นสุด
ใคร
พี่อาร์ตอะ
พอ
เออ
หัวเทียนจุดประกายไฟสิบ
ชอบมา ซุ่มอะ
แล้วมาคนเดียวกูไม่ว่าไอ้เหี้ยมากันเด็ก
ยี่สิบห้า ก่อน ทีดีซี
ที่ลิ้นไอ ไอเสีย
จังหวะงานจุดระเบิด
แล้ววันนั้นเข้าไปเป็นมึง
เริ่มต้นหัวเทียนจุดประกายไฟ
ไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนแต่คนไม่มีด้วย
ยี่สิบห้า องศาก่อน ที ดี ซี เกิดการเผาไหม้ภายในห้องเผาไหม้
จอดตรงวัดสายบ่อยหนูเรา
เมื่อ
สิบองศา
เจอพี่หมา
ผลักอัดลูกสูบเคลื่อนที่จาก
นี่คนเดียวไม่ใช่
ก่อน
ทีดี
นั่น
ซี ไปบี
ผมว่าเอาข้างล่างก่อน
จังหวะคาย
บีดีซีสิ้นสุดจังหวะแรง
แล้วตอนนี้หาพอมาเชื่อดีกูไม่
เริ่มต้นที่
ลิ้นไอเสีย
ไม่เห็น
ไอเสียเปิด
เปิด
อาทิตย์หน้าต้องไป
ห้าสิบห้าก่อน บี ดี ซี
เออซื้อเสื้อได้ไม่ใช่เหรอ
ก่อน บี ดี ซี สูบเคลื่อนที่จาก
จังหวะคาย
บีดี ซี ไป ที ดีซีเพื่อขับไล่
เริ่มต้น จากไอเสียเปิด
ไอเสีย
สี่สิบห้าก่อนบี
ไอเสียออก
ดี ซี
จากกระบอกสูบ
จากกระบอกสูบเคลื่อนที่ไป บี ดี ซี เป็นที
ที่
ดี ซี ขับไล่ของเสียออกจากกระบอกสูบ
ลิ้นไอเสียปิดที่
สิ้นสุดจังหวะคาย
ที่สิบ ห้าองศา
ไอเสีย
หลัง ที ดี ซีนะครับ
ปิด
จังหวะ overlap
สามสิบ หลัง ที ดี ซี จังหวะโอเวอร์แลป
overlap คือจังหวะที่วาล์วไอเสียกำลังจะปิด
เท่ากับเจ็ดสิบโอเวอร์แลปคือ
วาล์วไอดีเปิด
จังหวะที่วาล์วไอเสียกำลังจะปิด วาล์ว
เพื่อให้ไอดีเข้ามาขับไล่ไอเสีย
ไอดีเปิดเพื่อให้ไอดี เข้ามาขับไล่ไอเสียในห้องเผาไหม้
โอ้โห
ขอบคุณครับ